สวัสดีจ้าทุกคน ตื่นมาอยากกินยำค่ะเมื่อวานไป อันนี้หลายคนขั้นข้อก็ยินเป็นไข่เยอะ <coughs> เราจะมาทำกระยำกันค่ะพี่น้องค่ะนี่ใส่แค่นี้พอค่ะ มีวุ้นเส้นยังไม่ได้ลวกเลยจ้าพริกแล้วโขลกไว้แล้วค่ะพี่น้องค่ะหอมเหิมแล้วก็พร้อมแล้วค่ะนี่ กินยำด้วยกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะยำวุ้นเส้นจ้าอยากกินยำแซ่บๆค่ะพี่น้อง หลายอย่างค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งมันแก้วค่ะพี่เห็นบ่ พี่มันแก้วหนึ่งมันแก้วก่อนค่ะพี่น้องค่ะ วุ้นเส้นจะลวกใส่ที่หลังค่ะ พริกใส่ไปเลยจะกินแซ่บๆค่ะพี่น้อง เสียดเผ็ดๆแซ่บๆค่ะ เราก็จะใส่น้ำซุปของเราลงไปจ้ะ น้ำซุป บีบบักนาวลงไปได้จ้า
비가 와서 출입을 금했다는데 오늘은 다행히 비가 오지 않아 출발할 수 있다.
อืม อืม แซ่บๆเลยพี่น้อง น้ำตาลชูรสน้ำปลาแค่นี้พอค่ะพี่น้องค่ะใส่ชูรสลงไปเลยจ้า กะเอาเด้อจ้าพี่น้องจ้า แล้วแต่ห้ามักนะคะใส่ไปเลยน้ำตาลจ้า
흘러내린 곳을 거슬러 올라가야 한다는데
นี่คือน้ำปลาค่ะ
만만치 않다.
ใส่ไปเลย เดี๋ยวเราก็มาซิมค่ะ นี่ พวกปลาหมึกพวกกุ้งใส่ลงไปนะคะพี่น้องหนูบ่หนูบ่มากินกุ้งเลยหนูใส่ไปเพื่อย่ายซื่อ อันนี้ ใส่ไปไม่เยอะ เลยจ้ะ ใส่ไปเลยจ้าผักกับวุ้นเส้นแล้วค่ะทุกคนนี่ ร้อนมาก คนค่ะ นี่ ว้าว แดงจึงครึ่งเลย อืมน่ากินมากค่ะพี่น้องค่ะบ้านในใส่นี่เนี่ย ยังไม่ใส่ผักเลยเอาใส่ผักลงไปเลยจ้า ขึ้นฉ่ายนะคะมีขึ้นฉ่ายหอมหอมหัวใหญ่แล้วก็ มะเขือเทศเท่าค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ชงรู้สึกว่าช้อนชงมันจะ ช้อนกล้องไม่ได้มาตรฐานพี่น้องเอาช้อนมา นี่เอาช้อนนี้ชงนะคะ เนี่ยจะง่ายๆจะยำวุ้นเส้นหนูเฮ็ดป้องเฮ็ดปัญญาค่ะพี่น้องค่ะหนูบ่ใส่หมูนะคะ แล้วก็ใส่พวกเครื่องที่มีในตู้ล่ะขนเข้ามาใส่เลยค่ะพี่น้องค่ะมีอย่างแนมขนมาใส่เลยจ้ะ เพราะว่าคิดอยากกินยำเลยพี่น้อง กินยำสุดแซ่บๆนัวๆแหม เสร็จแล้วจ้ายำวุ้นเส้นเราจ้ะทุกคนกินน้ำกันนะคะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อซิม บ่ใส่มือมัน ก็ถึงใจค่ะพี่น้องนี่ชิมไปเลย อืมจับอืม เผ็ดมากถึงใจค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า